แต่ละทุเรียนปลูกไว้อะ ใหญ่ไป ตายจ่อย
ตายหัวเดียว เกิดเป็นไงครับทุเรียน โอ้ นี่คือ ข้าวโพดของยายแดงปลูกไว้
โอ้ได้กินอยู่ตัวนี่ ไม่หักไปต้ม หัวลอยลอยเพิ่นมาหักอยู่ด้วยนี่
เป็นบ้านนี่เนี่ย
โอ้มีอย่างดก
มีคนกิน ปลาทั้งหลายนี่เหรอพวกนี้
โอ้ยคุซาน้ำตี
เออ แกทำไมมาขุดสระวะ
เอาไว้สงกรานต์สงกรานต์
น้ำของหลายคุณอ่ะปลา
โอ้น้ำท่าเขาอุดมสมบูรณ์ด้วยเนาะ
โอ้เถียงหน้า